จะร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ตามกำลังศรัทธาของโยม
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ไทญ้อ studio นะครับผม
ญาติโยมก็สามารถที่จะทำบุญตามกำลังศรัทธา
เมื่อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดครับผมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม
ความประสงค์คุณแม่ว่าอย่างไร
เมื่อนี้ก็อยู่กับบ่าวพระรถคือเก่าครับอยู่ในงานนมัสการพระราชจำปานะครับอำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับผม ตอนนี้บ่าวพระรถก็มาในช่วงกลางคืนครับเมื่อนี้ครับเดี๋ยวที่ภาพไปชมบรรยากาศนะครับผมว่า
สามร้อยบาทสาธุอนุโมทนาเด้อ
บรรยากาศ ในงานมันสิ เป็นจังไดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ด้วยครับ
กุศล ในค่ำคืนนี้กันในงานนมัสการพระธาตุจำปาบูชาองค์พระธาตุเป็นยอดปัจจัยทั้งสิ้นห้าร้อยบาทสาธุอนุโมทนาหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะแล้วก็ใส่ลงไปในบาตรเลยค่ะลูกสาธุ อ่า ไปบาทแล้วก็น้อง
สวัสดีครับผม
ธนัชชัยอทลาอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุอนุโมทนาในกุศลคุณงามความดีจับมือลูกจูบมือหลานมาสร้างกุศลคุณงามความดีเรียกว่าทำดีให้ลูกดูกตัญญูให้ลูกเห็นเป็นลูกโพให้ลูกเย็นรีบบำเพ็ญให้ลูกตาม ชื่อว่าความดีนั้นไม่มีขายถ้าอยากได้ให้ทำเองในญาติโยมเราทำให้
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับผมวันนี้มีโปงลางซิ่งนะครับผม
กันก็ไม่ได้นะถ้าหากว่าเราทำคนนั้น
ซึ่งบ้าพระรถได้เอาลงเพจไปว่าครับประชาสัมพันธ์ไปนะครับผม
ก็ ได้รับ กุศลผลบุญคุณโยมรบกวนเขียนชื่อให้อาตมาหน่อยเด้ออาจจะเป็น
เดี๋ยวนี้เราไปชมบรรยากาศมหรสพกลางคืนนะครับผมช่วงกลางคืนนะครับ
ชื่อเสียงเรียงนามและอาตมาจะได้อ่านแล้วก็ให้ พี่น้องของเราได้ปูโมทนามาได้เทวดาอารักษ์มเหสักหลักบ้านได้อนุโมทนาในกุศลคนคนที่ทำคุณงามความดีนี่เทวดาเห็นเทวดาก็รักเห็นแล้วก็เชิดชูในญาติโยมผู้คนได้เห็นก็เชิดชูยินดีมุทิตายินดีด้วย
สวัสดีครับผม เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ที่ได้ทำ ครอบครัวของท่านทรัพย์เจริญท่าน คุณแม่
โอ้มากันสามคนเลย ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาว่ะวันนี้เหมือนจะหนาวนะเออ
ครอบครัวเขียนชื่อให้หน่อยครับ
ครับผมนี่ก็มาบรรยากาศแล้วครับผม จ้าเอ โอ้มาที่จากสาวเล่าน้อยเนาะนี่เนาะโอ้สาวเล่าน้อยมาถึงแล้วครับผมพี่น้องครับ มาถึงแล้วนะครับผม
คุณโยม นะครับอาสา
ครับขอบคุณท่านรองนเรศนะครับช่วงนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของ sound check อยู่นะครับ สำหรับพระวิอุ้ยเรานะครับที่เดินทางเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็หาเก้าอี้มานั่งนะครับ เราใช้เวลาประมาณเกือบสามชั่วโมงนะครับ ในช่วงนี้นะครับเรายังไม่เข้าพิธีการยังไม่เข้ารายการนะครับ จะเป็นการ check sound แป๊บหนึ่งนะครับ ในช่วงที่เราจะเช็คนี้เราก็มี
สวัสดีครับผม
นักร้องเสียงดีหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มารออยู่หลังมารออยู่ข้างเวทีนะครับท่าน ท่านสารวัตรสุภกรครับเนี่ยท่านอยากจะซาวลองดูเชิญครับ รูปหล่อเสียงดีด้วยนะบนเวทีนะครับท่านสารวัตรครับ
ครับก็ดีใจนะครับได้มื้อนี้ได้มาพบปะพี่น้อง ทีมงานนะครับ แต่ว่าโอ้ว่าให้มากลางๆเวทีจักหน่อยว่าซั่นโอ้ ลง YouTube บ่เนี่ย
ครับ ลง YouTube ครับ
เป็นดังสเป็นลงดังเลย ครับเออ ก็ นะครับก็ดีใจนะครับที่มีมาพอพี่พอน้องนะครับ ก็ได้ข่าวว่า การจัดการงานงานปีนี้นะครับกับพงสีบอปานใดนะครับเพราะว่า เอ่อพระบาทประธานเมืองของเรา
สามชั่วโมงนะครับ
ให้เคียงคู่สาว เพื่อเหลือใจ หาแม่ เดียวใจนอน งานคนมันดาใจพบผ่านสาวเจ้า อายุเจ้า น้ำคำเจ้า น้ำไทยเอา คงหักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้า แต่ตาย หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เขาคงสง่ามโซฟาสาวใด คนหลายลูกใจค้าง ไม้สมัย
ทดสอบ
โอ้
เอาขึ้นเวทีแล้วไม่ให้ลงง่ายนะ
ว่าเป็นนักร้องเด้อคุณบอกไม่แก่ เอาเพลงกันละ เกียรติมากๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ผู้เฒ่าผู้แม่มานั่งฟังนะครับโอ้โห
อ่าช่วย
ให้เกียรติหลายๆแสดงว่าต้องเอาจากเพลงหนึ่ง เพลงหยังบัดเนี่ย
อ่าสามเพลงครับเนาะอ่าเพลงอย่างท่านสารวัตรครับ
อันบ่มวนมวนบ่มวนกะอดสาฟังฟังเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าบ่แม่นนักร้องตำรวจครับตำรวจ <laughs> โอ้ยอาจารย์ตึมเจ้าบาทไปหนึ่ง เออ นะ เวลาแดงบ่หรือจะเอื้อนสั่งน้อง เอาเอื้อนสั่งน้องใส่ เอาเอื้อนสั่งน้องซะเอาเอื้อนสั่งน้องซะเอื้อนสั่งเอาเอื้อนสั่งเพิ่นซะเพราะว่าสิลบไป ลบไปกินเราแล้วนะเอื้อนสั่งเพิ่นสักบาท เอ้าอาจารย์ดนตรีเอื้อนสั่งน้องซะ
เอิญสั่งน้องครับจากท่านสารวัตรสุภกรครับ
เออ ไป อาจารย์ดนตรีเออ เอาผมไม่แผ่มาซอยได้หมดเลย มาทำไงมาซอยเลย ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเลยครับ นักร้องที่จะมามอบความสุขความ โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ดนตรีนะครับ โอเค
ขอเสียงสวดๆให้ท่านสารวัตรนะครั
โอ้ย
บ
อีเมียเอ้ยลองบมวนกันตกอดทนตกเอาเด้อมือ ครับผมขอบคุณครับ
อ่า ส่วนให้ท่านสารวัตรนะครับสุภกรลูกหล่อนะครับสำหรับคืนนี้นะครับตามที่เราได้ประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับคืนนี้นะครับเราเป็นวงวงหมอลำวงสตริงนะครับเราเว้นวัฒนธรรมส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนานะครับเมื่อกี้นะครับก็ได้ sound check เรียบร้อยนะครับจากท่านสารวัตรสุภกรนะครับจากสภ.โพนสวรรค์นะครับสารวัตรรูปหล่อของเรานะครับมีความสามารถด้านการร้องอยู่เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะขออนุญาตนะครับขออนุญาต เล่นตามสคริปต์นะ <laughs> เล่นตามสคริปต์ที่เราซ้อมมานะครับวงดนตรีวันนี้นะครับกับคุณท่านคุณครูฟลุกนะครับว่าคุณครูฟลุกนะครับคุณครูตูนนะครับ อยู่ทางไหนนะคุณครูตูนน้องโซดานะครับท่านคุณครูโน้ตนะครับนักเรียนจากโรงเรียนราช ราชสามัคคีใช่ไหม <laughs> จากโรงเรียนราชสามัคคีนะครับหนีมาไกลนะครับนำเป็นคุณครูดนตรีนะครับของโรงเรียนวันนี้นะครับดีใจนะครับที่จะได้มาแสดงนะครับในงาน นมัสการองค์พระธาตุจำปาของเราก็ฝากเนื้อนะครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับในวันนี้นะครับเป็นปีแรกที่เราได้เชิญนะครับคุณครูแต่ละท่านนะครับได้มาทำการแสดงในวันนี้นะครับค่าจ้างก็มีมากมายนะครับเราอาศัยทิปหน้าเวทีนะครับส่วนนักร้องหญิงของเรามีนะครับแต่งตัวเรียบร้อยนะครับสวยงามอยู่ข้างๆเวทีนะครับ ก็คงจะเข้า ตามสคริปต์เลยเนาะ ขออนุญาตกับคุณนเรศนะครับถ้าเราเล่นตามสคริปต์นะครับ <laughs> นักร้องนักร้องรับเชิญเราค่อยขึ้นขั้นตามรายการนะครับขอตามสคริปต์นะครับท่านรองนเรศท่านท่านรององค์นะครับ
ครับผม บ่ผิดหวังแน่นอนครับวงดนตรีชุดใหญ่เลยครับจากท่านอาจารย์สินสมุทรและท่านอาจารย์ ท่านครูฟุกแล้วก็ท่านอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับเข้ามาร่วมสนุกในงานนะครับผม ก็ยินดีที่จะมาแสดงนะครับผมในงานนมัสการพระธาตุจำปานะครับผม ต่อไปก็จะเป็นโชว์วงครับผมโชว์วงแล้วก็จะเป็นตาม
หาเก้าอี้นั่งนะครับเราเล่นประมาณสามชั่วโมงนะครับถ้าพระอาจารย์ไม่ให้เลิกเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับมีนักร้องรับเชิญมากมายนะครับจากท่านรองนเรศท่านรององค์ท่านผอ.สาวประเสริฐนะครับท่าน สารวัตรนะครับสุภกรนะครับก็ standby รออยู่นะครับ ขออนุญาตตามสคริปต์นะครับท่านสารวัตรครับ ใต้ต้นสะแบงพระทางตรงแรงดังวังวอน ใจห้ำฮี ห้ำหอนคิดถึงบางอ่อนคนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมันนี่หลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิมป่านนี้เจ้าคงลืมเวลาผ่านไป มันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนั่งนั่งท่องสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง โรยราสะแบงคงรู้อายเศร้า สำใด
โอ้ย
ขอบคุณครับ คนไทยสัญญาใจไว้กับอาย น้องกับอายสัญญาไว้ลืมง่ายสัญญาเปล่าละปล่อยอาย ละปล่อยอายยืนเสืออยู่ผู้เดียว ทั้งเที่ยวแต่ก็เป็นผีแห่งก่อนจะแป้งไก่พายางมันก็แบ่งกันดอกบัวในผู้น้องสุดสนอง บ่หอมแต่ว่ามันละสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบางอายสีแดงเข้มย้อนฮักจริง เจ้ามาทิ้งมันลืมได้ง่ายเป็นตาหนายทั้งแต่น้องคนเราความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเธอนี่เกือบเป็นตายลืมตัวนอ นั่งเมื่อนั่งมองจากสีห้องใส่ไผ่ สุดท้ายคือต้องทำใจ ไว้พอชัยให้เจ้าสุขา ต่อจากนี้ไปบ่เชื่อผู้ใดยังมีน้ำตาจะอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามภาษาหนุ่มนาคนโจ
สานต่อด้วยผลงานเพลงกระท่อมทำใจกันแล้วกันครับ
ครับก็ขออนุญาตฟังเพลงช้าๆก่อนนะครับตามตามวัยครับอาวุโสนะครับขออนุญาตร้องก่อนนะครับ
ครอบครัวร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุคุณปู่โมทนาเด้อคุณพ่อเจ้า มารวมบุญมาเปิดมาอยากได้ซื้อพ่อแม่
แสนดีร้องถ่ายรูปให้หน่อย
คุณพ่อชื่อว่าไหน
แสนดีถ่ายถ่ายรูปหน่อย
คุณพ่อมานั่ง ทางนี้นะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อมานั่งทางนี้ ครอบครัวร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุโมทนา โยมแม่ชื่อว่าไหนเนาะ มาจาก พอครับพวก
กระท่อมมุงฟางกลางทุ่งนา ที่เธอตายคือมองพักใจชายคนหักอายจากใจสาว ลงมานอนลีตั้งแต่วันที่ไอ้หัวขาวว่าสิ่งนี้ ผู้บ่าวมาขอเจ้าไปแต่งดอง อยากอายคนมองแพ้ค่าดองจนหน้าจอย ถูกเขาแย่งไปจอย คนเงินหน่อยได้แค่มอง อยู่บ้านบ่ได้ยันคนเว้าใส่มือกินตองหลบเมียแพ้ใจเจ้าของ อยู่ในกระท่อมเดียวได้ ตายย่อยคือทอดหอย ความหลัง ไอ้เฝ้าทุกเขาพัง สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม่แป้นปีกในก้อนที่ทานไฟ ว่ากระท่อมทำใจ เป็นป่ายให้คน ลา เข้าบ้านบ่ได้ นอนเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนา เมื่อวันน้อง ที่ว่าฝากไก่ไข่มาเข้าพาขวัญ จากวันนี้อายสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทานเอาเสียงนกกาปลอบขวัญอยู่ในกระท่อมทำใจ ขอบคุณรางวัลนะครับหน้าเวที อาหารที่นี่หาที่นั่นนะครับอันนี้เพิ่งเริ่มการแสดงนะครับเรามีนักร้องหญิงนะครับ จากจากคุณครูเอมนะครับจากน้องอุ๋มอิมนะครับ ตายย่อยคือทอดหอยความหลัง ไอ้เฝ้าทุกเขาพังสิ้นหนทางแก้ไข เอาไม่แป้นปีกในก้อนที่ทานไฟ ว่ากระท่อมทำใจ เป็นป่ายให้คนตา เข้าบ้านบ่ได้ นอนเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนา เมื่อวันน้อง วิวา ฟังไก่ไข่มาเฝ้าพาขวัญ จากวันนี้อายสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทางเอาเสียงนกกา ปลอบขวัญ อยู่ในกระท่ มทำใจ ในช่วงแรกก็ฟังเพลงช้าๆก่อนนะครับ เดี๋ยวรายการต่อไปก็จะเป็นโจ๊ะโจ๊ะนะครับตามลำดับการแสดงนะครับมีนักร้องสแตนบายอยู่ประมาณ สามสี่ท่านนะครับ